ลูกชายมากินข้าวด้วยเพื่อนๆเนี่ย ตัวนี้มันมาเห็นไหม มันไม่เข้า ป้าจะทำสุกี้ให้เขากิน สุกี้ยากิ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวป้าผสมอีกทีค่ะ ไอ้นี้ของหวาน ลูกชายเดี๋ยวตกรถไม่ทันรถเลยทำให้เขากินก่อน แล้วคุณลูกค้าสุกี้ยากี้เนื้อเด้งๆค่ะเพื่อนๆ Skål skål เชียร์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 นะลูกชายจะมาร่วมสุกี้ยากี้ค่ะเพื่อนๆ โอเค โอเค ทำให้ลูกชายกินก่อน เดี๋ยวไม่ทันรถจะไปหาเพื่อนในเมืองอีกค่ะ
ไปเที่ยวไปสนุกครับผม
ไปเที่ยว
ไปสนุกครับ
สุกี้ยากี้เนื้อเด้งๆค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย เฮ้ยตุรกีแกชอบนะเสื้อตัวนี้เอง นี่ของหวาน ทำให้ลูกเสร็จแล้วไปแล้วหาเพื่อนนี่เนื้อหมูเด้งๆอ่ะเพื่อนๆนี่กับแกล้มกับเพื่อนๆนี่ของหวานป้าใส่มะพร้าวอ่อนซื้อจากร้านไทยมา นี่ก็เอาไปกินพรุ่งนี้อีกไม่หมด ไม่หมด ไม่หมดเหลือ ลูกชายไปแล้วค่ะ แม่เพิ่งจะได้กินข้าวเย็นแม่ได้กินเสร็จแล้ว ของหวานค่ะ Varsågod darling.